การรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ท่านจิตรา หมีทองธนกร ท่านรองปลัดกระทรวงสาธารณสุข ท่านนายแพทย์เอกชัย เพียรศรีวัชรา ท่านเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา เภสัชกรหญิงสุภัทราบุญเสริม ท่านผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุข และท่านแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผักผลไม้เป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง มีบทบาทสำคัญต่อการสร้างเสริมสุขภาพของประชาชน กระทรวงสาธารณสุขส่งเสริมให้ประชาชนบริโภคผักและผลไม้ภายใต้แนวทางอาหารปลอดภัย สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.เป็นหน่วยงานหลักที่จะทำหน้าที่กำกับดูแลการนำเข้าและจำหน่ายผักผลไม้ให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติอาหารพุทธศักราช 2522 และกฎหมายเกี่ยวข้องต่างๆ การนำเข้าผักและผลไม้จากต่างประเทศต้องผ่านการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล ฉลากสินค้า และความสอดคล้องกับประกาศของกระทรวงสาธารณสุข เช่น เรื่องสารเคมีตกค้าง หากพบข้อบกพร่องหรือความเสี่ยงต่อสุขภาพ จะสั่งระงับการนำเข้า หรือส่งสินค้าคืน และดำเนินคดีตามกฎหมาย นอกจากการควบคุมการนำเข้าแล้ว อย.ยังดำเนินการตรวจสอบเฝ้าระวังคุณภาพในสินค้าในประเทศอย่างเข้มงวด โดยร่วมมือกับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด สุ่มเก็บตัวอย่างผักและผลไม้ในตลาด ตรวจหาสารตกค้าง และดำเนินการตามกฎหมายกับผู้ผลิตหรือจำหน่ายที่ฝ่าฝืน เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคว่าผักและผลไม้ที่เลือกซื้อผ่านการตรวจสอบตามมาตรฐานอย่างปลอดภัยแล้ว งานนี้ถือเป็นเวทีสำคัญที่จะช่วยยกระดับความปลอดภัยของผักผลไม้ตลอดห่วงโซ่อุปทาน เพื่อสื่อสารนโยบาย มาตรการ และแนวทางการเฝ้าระวัง กำกับและตรวจสอบคุณภาพมาตรฐานผักและผลไม้ ตั้งแต่แหล่งผลิต การขนส่ง การนำเข้า การกระจายสินค้าจนถึงมือผู้บริโภค และการจัดงานในวันนี้ครับ สถานที่ที่จัดงานก็มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง จากที่ไอคอนสยาม ซึ่งเป็นแหล่งที่มีนักท่องเที่ยวและมีประชาชนต่างเข้ามาจับจ่ายใช้สอยในวันวันหนึ่งเป็นจำนวนมากนะครับ เราได้แสดงให้เห็นมากกว่าการดูแลรักษามาตรฐานและคุณภาพ เรายังได้นำความหลากหลายของผักและผลไม้ไทยออกสู่สายตานักท่องเที่ยวและชาวต่างชาติด้วยนะครับ เราก็จะเห็นว่าอาหารและผลไม้ผักและผลไม้ของเราได้มาตรฐานและมีความหลากหลายที่สูงนะครับ วันนี้ก็ผมขอขอบคุณคณะกรรมการอาหารและยา คณะกรรมการอาหารและยา รวมถึงเครือข่ายทุกภาคส่วนที่จัดงานเป็นประโยชน์ในวันนี้ ขอให้พวกเราช่วยกันยกระดับมาตรการขั้นตอนการตรวจสอบ การเฝ้าระวังคุณภาพผักและผลไม้ เพื่อสุขภาพที่ดีของพี่น้องประชาชนต่อไป ขณะนี้ได้เวลาสมควรแล้วครับ ผมขอเปิดงานจากต้นสู่โต๊ะอย่างเป็นทางการณบัดนี้ ขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณ